กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC ที่น่ารักของต้อมทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยวันนี้กันเนาะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะทุกคน วันที่ 20 นะคะ เมื่อวาน 3 ตัวฮานอยคือปังมากๆนะคะทุกคน เนาะ3ตัวฮานอยคือปังมากๆนะคะ สูตรวัดใจเราก็เข้านะคะ แล้วก็สูตรเลขกำลังวันเราก็เข้าเนาะ นะคะ มาดูฮานอยแรกนะคะฮานอยเฉพาะกิจเนาะจะเป็น783นะคะ แล้วก็93 783เราเข้าสูตรวัดใจ3ตัวแตกนะคะ ส่วนสูตรเลขกำลังวันนะคะ83เราได้กันแบบตรงๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็93ก็ได้กันแบบตรงๆเนาะมาต่อด้วยฮานอยพิเศษนะคะ341แล้วก็22นะคะทุกคน341นะคะ41เราก็เข้าแบบตรงๆนะคะ3ตัวเราก็แตกนะคะ3ตัวแตกนะคะ นอยพินะคะทุกคนปังสุดๆเลยเนาะแล้วก็22เราหลุดนะคะ ฮานอยปกตินะคะ808นะคะแล้วก็79นะคะ08เราได้เลขพี่น้องนะคะ79เราหลุดนะคะเพื่อนๆแล้วก็808ตรงนี้นะเลขทูบเราได้นะคะ ตัวแปลงเลขทูบเนาะปังมากนะคะ แตกนอยปกนะคะปังสุดๆเลยมีเพื่อนๆ FC ได้เลขนี้กันนะคะเนาะมีเพื่อนๆ FC ได้เลขนี้กันปังมากๆเลยนะคะ เนาะแล้วก็มาต่อกันที่ฮานอยสุดท้ายนะคะฮานอย VIP นะคะเพื่อน891นะคะแล้วก็00นะคะทุกคน891แล้วก็00เนาะ นะคะ891แล้วก็00นะคะ91เราไม่เข้านะคะ00เราก็หลุดนะคะมาดูแนวทางของวันนี้เนาะ นะคะวันนี้ก็ขอให้ปังเหมือนเมื่อวานนะคะขอให้ ปังเหมือนเมื่อวานเนาะเรามาดูกันตรงนี้นะคะ เลขในตารางนะคะจะมีเลข1นะคะทุกคนเลข3เนาะ8นะคะ5นะคะ7เนาะ0นะคะแล้วก็9นะคะทุกคน นะคะ เลขเด่นจะอยู่ตรงกลางนะคะ เนาะเลขเด่นจะอยู่ตรงกลางเด่นจะเป็นเลข5และเลข7นะคะ เนาะเด่นจะเป็นเลข5และเลข7นะคะมาดูตัวเจาะเลข5นะคะเพื่อน51นะคะ53เนาะ73นะคะแล้วก็79นะคะตัวกันอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ จะเป็นเลข8นะคะทุกคนมี81นะคะ83นะคะแล้วก็87เนาะเลขที่ต้องชอบ10นะคะ31ตำแหน่งด้านบนนะคะเพื่อนแล้วก็95นะคะทุกคนเนาะ มาต่อกันตรงนี้นะคะอย่าลืมกลับหัวเลข9กับเลข6นะคะทุกคนเนาะ76นะคะ65นะคะและเลขเบิ้ลจะเป็น77นะคะตัวเด่นและ88นะคะกันเลขพี่น้องกันด้วยนะคะทุกคนตรงนี้จะได้50นะคะ80 11 00นะคะแล้วก็30เนาะสำหรับตัวเน้น5ชุดเหมือนเดิมนะคะ73นะคะ79เนาะ81นะคะ87แล้วก็95นะคะ สายวิ่งรูดนะคะให้เน้นวิ่งรูดที่เลข5และเลข7รูดเท่ากับรวยนะคะทุกคนส่วนสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวเน้นๆแค้นๆคือเลข4ท่านไหนชอบ4สามารถรูดได้ทุกหน่อยนะคะมาดูชุด3ตัวกันบ้างนะคะเพื่อน495นะคะ473เนาะ187นะคะแล้วก็3831อันนี้ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะในกลุ่มต้องให้เป็น981นะคะเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนเป็น831นะคะแล้วก็379นะคะแล้วก็779เด้อทุกคนตรงนี้เปลี่ยนนะคะ เนาะเพราะว่าเลขเมื่อวานออกไปแล้วมันต้องไม่แน่ใจว่าเลขจะมาซ้ำเดิมหรือเปล่าแต่ว่าท่านไหนชอบก็กันไว้นะอาจจะเอาไปกันที่ฮานอยอื่นก็ได้นะคะเนาะสำหรับ981ที่ต้องให้ในกลุ่มแนวทางเมื่อกี้นะคะเปลี่ยนเป็น831นะคะแล้วก็อย่าลืมกลับหัวเลข9กับเลข6กันด้วยนะคะเลขเบิ้ลตรงนี้อย่าลืม799นะคะทุกคนการเลขพี่น้องนะคะ087นะคะ830เนาะ นะคะ และตัวเน้นนะคะเพื่อนๆจะเป็นชุดนี้นะคะ495นะคะ187เนาะแล้วก็375นะคะเนาะแล้วก็เลขทูปนะคะเป็นเลขนี้นะคะทุกคน เลขทูปเป็นเลขนี้เนาะ นะคะเลขธูปเป็นเลขนี้เด้อทุกคน303นะคะวันนี้ ชอบเลขอะไรชุด2ตัวนำไปจับได้เลยนะคะ วันนี้น่าจะเข้าดีพอสมควรนะทุกคน นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะชอบสูตรไหนนะคะนำไปเลือกซื้อได้เลยนะคะ เนาะเราดูผลของหวยวันนี้หลังจากที่ต้องตรวจผลไปเนาะลองดูเพิ่มเติมอีกนะคะว่ามาอะไรอีกบ้างนะคะ4840นะคะ840ลาวทีวีนะคะ40นะคะลาวทีวีเนาะ55ไม่ได้นะคะทุกคนมาดูของฝั่งหุ้น VIP กันบ้าง250นะคะไม่เข้านะคะ68นะคะเพื่อนๆ68เราก็ได้ตรงนี้นะคะ86ตรงนี้นะคะ ห้างเช้า V นะคะ59นะคะทุกคนไม่ได้89นะคะเราได้ตรงนี้อีกนะคะทุกคน9889ได้ตรงนี้ ก็เป็น จีนเช้านะคะฝั่ง VIP นะคะ หุ้นนะคะทุกคน950จีนเช้าไม่ได้นะคะ92ไม่เข้านะคะ30เลขทูปมาอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนห้างนะคะ มาห้าง VIP แล้วก็มาห้างปกติด้วยนะคะทุกคนนะ6 6 3 0 603เราก็ได้30เลขทูปออกอีกแล้วนะคะทุกคนปังมากๆเลยนะห้าง VIP ก็ ห้าง VIP อ๋อ ห้างเช้านะคะขอโทษนะทุกคนต้องดูผิดนะคะห้างเช้า VIP ไม่ใช่ก็เข้าห้างเช้านั่นแหละค่ะทุกคนต้องเขียนผิดนะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะเนี่ยค่ะเลขธูปชุด2ตัวเข้าดีมากๆนะคะเนาะ ยังเหลือ3300นะคะ3934 84 60 46นะคะ996644นะคะชอบเลขธูปชุด2ตัวตัวไหน โอ้ยขอโทษนะคะทุกคนต้องตรวจผิดถึงว่า อันนี้เป็นของวันที่ 21 ต้องถึงว่าทำไมถึงซ้ำกันนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นของวันที่ 21 นะคะ เมื่อวาน อันนั้นเป็นของเมื่อวาน มาตรวจใหม่เด้อทุกคนนะคะ มาตรวจใหม่เด้อ จีนเช้านะคะ 59 นะคะ 59 59 ต้องไม่ได้เขียนอีกแล้วนะคะทุกคน ดูนะคะ 95 ไม่ได้จับนะคะ ต้องจับเพิ่มให้เด้อ เมื่อคืนทำไมจับเลขไม่ครบเนาะ 95 ตรงนี้ก็ไม่ได้จับนะคะ เนาะ เนี่ยมาเลยนะคะ 795 เนาะ ต้องไม่ได้จับนะคะ ไม่ได้จับ 85 ไม่ได้จับ 95 นะคะ 05 จับไหม 05 ให้นะคะ 08 ให้ 09 มีไม่ได้จับ 95 เสียดายนะคะ แล้วก็ 89 นะคะ อุ้ยทุกคนทำไมเมื่อคืนต้องจับเลขแปลกๆ จับเลข2ตัวไม่ครบเลยนะคะ เนาะ 98 ก็ไม่ได้ให้นะคะทุกคน มีอีกไหมที่ต้องจับไม่ครบ 98 ก็ไม่ได้จับ 95 ก็ไม่ได้จับ เนาะ 58 ก็ไม่ได้จับนะคะ จับเลขไม่ครบนะคะ เมื่อคืนเนาะ ไม่มีเลยนะคะ เสียดายมากมาจีนเช้า VIP นะคะ แล้วก็มาต่อกันตรงนี้นะคะ ห้างเส่งเช้า VIP ก็ 5005 ก็ได้ตรงนี้เนาะ ห้างเช้านะคะ ฝั่ง VIP นะคะ แล้วก็ 68 นะคะ ทุกคน 68 ตรงนี้นะคะ ก็ได้ห้างนะคะ ห้างเช้า VIP นะคะ เสียดาย 3 ตัวตรงนี้ออกไปหมดแล้วนะคะ เนี่ย ออกไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เรามาดูฝั่งของหุ้นปกติกันบ้างนะคะ เนาะ 05 นะคะ 05 ก็มาจีนอีกรอบหนึ่งนะคะ จีนเช้าเนาะนะคะ 92 นะคะทุกคน 92 ตรงนี้ก็เข้าจีนเช้านะคะ เนาะ 03 นะคะ 03 ก็เข้าห้างเช้านะคะ เนาะ แล้วก็ 12 นะคะ เราก็ได้เป็นเลขพี่น้องนะคะ ห้างเช้า เสียดายนะคะ 3 ชุดนี้ออกไปแล้ว แต่ว่าต้องจับไม่ครบเนี่ย ตำแหน่งนี้ไม่ได้จับเลย 98 95 85 เสียดายนะคะ เนาะจับเลขไม่ครบนะคะ เพื่อนๆ FC ท่านไหนที่เพิ่ง ที่ไปดูเลขทูปมาเข้ามาดูเลขเพิ่มเติมด้วยนะคะ เลขเพิ่มเติมอีก3ตัวนะคะ ต้องจับวินไม่ครบนะคะทุกคนเนาะแล้วก็มาต่อกันที่ ลาวทีวีนะคะ40ไม่เข้า55 55เลขเบิ้ลนะคะทุกคน55เลขเบิ้ลของตัวแปลงนะคะ เลขเบิ้ลของตัวแปลงนะคะ ก็จะมีเนาะ99นะคะ88นะคะ55 00นะคะ อันนี้เพิ่มเติมให้เสียดายนะคะเนี่ยเสียดายต้องเขียนไม่ครบ เมื่อคืนเขียนเลขทูปไม่ครบเลยนะคะ ชุด2ตัว เนาะกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ มาแล้ว1 2 3 4ที่ต้องเขียนไม่ครบนะคะเนาะแต่ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปจับบินเพิ่มเติมตรงนี้เอานะ ตัวที่ต้องแปลงออกมาตรงนี้นะ อันไหนที่ต้องไม่ได้จับให้ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ท่านไหนสนใจ บูชาวัตถุมงคลต่างๆก็ทักมาได้เนาะ เมื่อกี้ก็ตรวจผลเลขทูปผิดเอาวันที่ 20 มาตรวจนะคะ ตลกมากเลยทุกคนนะคะ ต้องขอตัวลาและจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันวัดสุดวัดใจและเลขเด่นสีน้อยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย